ลัคนาราศีธนูครับเช็คดวงรายเดือนกันครับเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้าครับชาวธนูถ้าใดไม่ทราบลัคนาสถิตหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจนดูในช่วงวันเกิดนะครับ ผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบห้ามกราคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีธนูพิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับ เป็นดาวประจำตัวดาววาสนาท่านเองดาวพระพฤหัสบดีนะครับตัวแทนดาวคือตัวเลขเลขห้านะครับพิมพ์เลขห้ารัวๆเก้าตัวครับ ห้ารัวๆเก้าตัวนะครับส่งเสริมชะตาคุณให้ดีขึ้นนะครับเลขเก้าคือดาวพระเกตดาวบุญใหญ่ความโชคดีความมีโชคลาภนะครับแล้วก็พิมพ์เพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเรื่องของคอมเมนต์ดีๆสิ่งเป็นสิริมงคลต้องการมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดท่านต้องการเรื่องใดพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงินความรักและก็ดวงโชคลาภครับ ดูที่เรื่องของวาสนาการงานก่อนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูช่วงเวลานี้ดาววาสนายังครองมาตรฐานอุจจาวิลาสนะครับดาววาสนาเนี่ยอยู่ที่เรือนปัตตานีดาว ยังคงส่งแสงดีนะครับเรื่องของการได้รับความอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามหรือว่าแฟนหรือว่าการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนตัวตนนะครับดาวเจ้าเรือนกัมมาครับดาวพระ พุธแล้วก็ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวราหูประกอบนะเรื่องของการทำงานเนี่ยช่วงเดือนนี้ดาวพระพุธยังครองตำแหน่งเดิมครับอยู่ที่เรือนของราหูเกษตราธิบดีครับงานยังคงดีนะครับตำแหน่งนี้เจ้าเรือนสาชาเกษตราธิบดี ได้เข้าสังคมมากขึ้นได้เดินทางมากขึ้นได้เจอคนแล้วก็เรียกว่าไหลลื่นนะครับดาวตำแหน่งนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกนะดาวเจ้าเรือนสุภาพวันที่หนึ่งถึงสิบสามเนี่ยยังครองมาตรฐานตำแหน่งอยู่ที่เรือนการเงินครับใครทำงานองค์กรงานประจำจะได้เกี่ยวข้องกับการเงินแปลว่าอาจจะไม่ใช่งานการเงินหมายถึงงานที่ท่านทำประจำอยู่ได้เกี่ยวข้องกับสิทธิพิเศษหรือผลประโยชน์ต่างๆซึ่งเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโอกาสนั้นก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ แล้วก็เราได้รับโชคลาภเป็นการเงินด้วยนะครับดาวพระศุกร์ยังอยู่นะเจ้าเรือนลาภะ การทำงานบางทีเป็นเรื่องของสิทธิพิเศษหรือว่ารายได้ฟลุกๆก็มีหรือว่าการได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองครับเจ้าเรือนสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยงานองค์กรงานประจำในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสองเนี่ยทำสิ่งใดถ้ามีอุปสรรคขอความช่วยเหลือได้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยชี้แนะแนะนำก็ผ่านไปได้ ครึ่งเดือนแรกเช่นเดียวกันครับใครเป็นผู้ประกอบการร้านค้าในการทำธุรกิจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับลูกค้ารายใหญ่ๆเข้ามานะครับเรื่องของการดีลการเจรจาต่างๆคุณมักไหลลื่นแล้วก็การได้รับยอดขายแบบฟลุกๆเป็นกลุ่มก้อนหรือว่าการทำธุรกิจการค้าขายทางทางไกลโซเชียลมีเดียออนไลน์ทำได้นะก็มีโอกาสสูงนะครับ ตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ ดาว พระศุกร์เป็นเจ้าเรือนลาภะแล้วเป็นเจ้าเรือนอดีตฉะนั้นแปลว่าการได้รับสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างมัก จะมีรายจ่ายตามมาหรือว่าการที่ได้อะไรมาโดยง่ายก็อย่าลืมดูแลคนที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งกันการเป็นผู้ประกอบการร้านค้าก็อย่าลืมดูแลลูกน้องบริวารด้วยนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรก ต่อมาครับครึ่งเดือนหลังครับดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ตำแหน่งเดิมครับแต่เจ้าเรือนสุภะแล้วก็เจ้าเรือนลาภะย้ายนะในช่วงการทำงานในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ จะเหน็ดเหนื่อยกับคนมากขึ้นนะครับสหัชชะเป็นตำแหน่งเรื่องของการสังคมโดยรวมเนี่ยแล้วก็ยังเป็นเกษตราธิบดีอีกฉะนั้นเรื่องของการทำงานองค์กรงานประจำในช่วงครึ่งเดือนหลังจะเหนื่อยขึ้นจะวุ่นวายกับคนมากขึ้นได้พูดได้คุยได้เจรจาประสานงานแต่ด้วย ตำแหน่งเป็น ในเรือนเนี่ยแปลว่าจะได้เกี่ยวข้องกับสิทธิผลประโยชน์จากการเป็นคอนแทคคอนเป็นเป็นธุระเป็นภาระให้กับใครบางคนแล้วคุณได้รับเงินก้อนด้วยนะครับตำแหน่งนี้ การทำธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เป็นผู้ประกอบการร้านค้าในช่วงครึ่งเดือนหลังจะทำได้ง่าย ปิดยอดขายได้ไวหรือว่าได้เงินก้อนจาก ธุรกิจที่ทำอยู่หรือว่าการเป็นเซลล์เป็นนายหน้าพ่อค้าคนกลางสามารถได้เงินก้อนด้วยนะครับถือว่างานครึ่งเดือนหลังคล่องตัวดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็พระเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนการเงินก็ย้ายมาอยู่ที่เรือนสุภะก็ชัดเจนนะอยู่เรือนพันธุนะครับก็ชัดเจนว่าค่อนข้างจะได้เกี่ยวข้องกับ การค้าขายกลุ่มก้อนทีละมากๆถือว่าดวงเศรษฐีเปิดเลยนะข่าวดีรออยู่สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยก็หมายความได้ว่าใครทำงานประจำงานองค์กรในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ จะมีโอกาสเรื่องของหยิบจับอะไรจะสำเร็จง่ายขึ้นจะเหนื่อย อาจจะเหนื่อยขึ้นนะแต่สำเร็จโดยรวมเนี่ยเป็นพันธุหมายถึงจะได้ผลประโยชน์เรื่องของตำแหน่งที่การงานด้วยนะครับงานที่มีขั้นความสำเร็จก็เราฟังข่าวดีนะครับงานองค์กรราชการรัฐวิสาหกิจการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในบริษัทคุณก็ถือว่าเด่นมากๆนะครับ ทุ่มเทในการทำงานให้เต็มที่ข่าวดีรออยู่ครับ ลัคนาราศีธนูเช็คดวงการเงินกันนะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้าครับชาวธนูโดยรวมดาววาสนายังครองตำแหน่งที่ดีแล้วก็เล็งมาถือว่าเรือนตัวตนคุณนะก็คือค่อนข้างจะ ไม่ได้มีปัญหานะครับมีเงินหมุนเวียนดีอยู่แล้วเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินรายได้ส่วนบุคคลนะครับเรื่องของการทำงานหรือว่า โชคลาภการเงินโดยรวมนะครับเวลานี้เนี่ยเจ้าเรือนการเงินเนี่ยพระเสาร์มีเกณฑ์ย้ายราศีครั้งใหญ่นะในรอบสองปีครึ่งเลย ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสาม สิบสองนะหนึ่งถึงสิบสอง ประมาณสองสัปดาห์แรกการเงินโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ขาดนะเพียงแต่มันอยู่ที่เรือนสารชาติแปลว่าเงินหมุนเวียนนะครับเงิน ค่อนข้างคล่องตัวไปหน่อยใครทำงานที่มีงานประจำรายได้ ประจำอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องวางแผนค่าใช้จ่ายให้ดีนะครับโดยรวมไม่ได้ขาดนะแต่ถ้ามีมีรายได้พิเศษรายได้ฟุกๆไหมมีนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกวันที่หนึ่ง ถึงสิบสามเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยัง สัปดาห์แรกก็ยังครองอยู่ที่เรือนการเงินครับเงินก็มีโชคลาภการเงินหรือว่าลาภลอยอยู่แล้วนะครับในทำหยิบจับสิ่งใดนะเปลี่ยนจากการช่วยเหลือสินน้ำใจให้เป็นเงินได้หรือว่าการเปลี่ยนจากสิ่งที่ชอบ อาจจะเป็นไม่ใช่งานหลักนะเป็นงานที่ชอบเนี่ยหรือความ ที่เป็นงานอดิเรกจะเปลี่ยนเงินให้กับคุณได้นะครับ แล้วก็เรื่องของดาวพระอังคารเนี่ยเป็นเจริญปุตตะเรื่องของการได้ทำสิ่งใหม่ๆนะครับได้ พัฒนาความรู้ความสามารถก็มองเรื่องของรายได้พิเศษหรือว่าการเงินให้กับคุณที่ดีขึ้นเดือนแรกเช่นเดียวกันใครเป็นผู้ประกอบการร้านค้าเงินหมุนเวียนดีมากนะครับแต่ด้วยตำแหน่งพระศุกร์ก็ยังเป็นเจ้าเรือนอรินะก็ยังมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างนะก็อย่าลืมดูแลคนที่เกี่ยวข้องอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับ การประกอบธุรกิจหรือว่าต้องซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์สำนักงานก็ได้นะครับก็วางแผนให้ดีแล้วก็นับตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเนี่ยวันที่สิบสามเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ก็ย้าย อ่าแล้วก็พระเสาร์ก็ย้ายด้วยนะครับมาอยู่ที่เรือนพันธุฉะนั้น การเงิน ก็ยังดีนะครับแต่จะเกี่ยวข้องกับเรามี เงินเกี่ยวข้องกับ ธุรกิจตัวใหญ่หรือว่าสินค้าตัวใหญ่ใครเป็นเซลล์เป็นนายหน้าเป็นพ่อค้าคนกลางจะได้รับฟังข่าวดีตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นไปนะยาวๆไปอีกสองปีนะใครทำธุรกิจกลุ่มอสังหาริมทรัพย์หยิบจับอะไรเปลี่ยนเป็นเงินได้หมดนะครับหรือว่าพันธุหมายถึงการค้าขายเดิมธุรกิจเดิมเนี่ยมันสามารถแตกหน่อต่อยอดธุรกิจได้ดวงในการทำธุรกิจดวงทำแล้วรวยเร็วรวย แบบทางลัดเลยนะในรอบต้องบอกว่าสามสิบปีเลยดวงเศรษฐีเปิดแล้วนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์เป็นต้นไปยาวๆไปอีกประมาณสองปีครึ่งนะครับการเงินคุณจะได้เป็นกลุ่มก้อน ดวงเศรษฐีเปิดแล้วบอกน่าอิจฉาจริงๆนะชาวธนูนะครับ อ่าแล้วก็อีกสำคัญนะก็ลาภลอยลาภฟุกๆนะใครไม่ได้ทำธุรกิจใครทำงานประจำงานบริษัทเนี่ยดาวชุเรือนลาภะหรือโชคลาภก็ย้ายไปอยู่กับดาวราหูเกษตราธิบดีฉะนั้นทุกการพบเจอคน มีเกณฑ์ได้โชคลาภการเงินการลงทุนก็แล้วแต่นะข่าวดีรออยู่หรือว่า ทุก พบเจอคนมากขึ้นเดินทางมากขึ้นแล้วจะเห็นช่องทางรายได้การเงินที่มันเป็นรายได้ที่สองกิจการที่สามก็ทำเงินได้หมดนะครับดวง ในการทำมาหาเงินคุณดีมากๆนะครับนับตั้งแต่สิบสามเป็นต้นไปเนี่ย ยาวๆไปเลยนะครับสู้ให้เต็มที่นะเปลี่ยนชะตาชีวิตนะยกระดับฐานะทั้งตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวได้เลยนะครับ ข่าวดีรออยู่ครับ ลัคนาราศีธนูเช็คดวงโชคลาภกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้าครับชาวธนูเป็นดาวบุญใหญ่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดาวตัวตนช่วงนี้อยู่ที่เรือนปัตตานีแล้วก็เล็งไปที่เรือนวาสนาฉันค่อนข้างเด่นมากนะครับเรื่องของการทำสิ่งใดก็สำเร็จ หรือว่าดวงโชคลาภด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้ก็มักมีโชคมีลาภโดยรวมอยู่แล้วนะมาจากเพศตรงข้ามหรือว่าการลงทุนก็ข่าวดีรออยู่ ในช่วงนี้ดูที่เรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเลยนะครับเรื่องของการมีโชคมีลาภชาวธนูมีดาวพระอังคารแล้วก็ดาวพระศุกร์ครับนำพาซึ่งโชคลาภลาภผลลาภลอยลาภฟุกๆเดือนนี้ครึ่งเดือนแรกครับชัดเจนเลยนะเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงก็มาจากเลขจำนวนเงินครับเลขท้าย ธนบัตร ที่คุณหยิบมาดูฉบับแรกเลยนะครับหรือไม่ก็เลข ท้ายบัญชีเงินฝากของคุณที่จำนวนเงินเยอะที่สุดนะครับหรือเลขเจ็ดนะครับมารวมเลขพื้นฐานหลักประจำหรือว่า ตัวตนของคุณในช่วงนี้จะเป็นนะ เลข สาม หก เจ็ดนะครับคือเลขนำโชคหลักของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกครับต่อมาครับครึ่งเดือนหลังครับดาวย้ายราศีนะทั้งพระอังคารพระศุกร์ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงครึ่งเดือนหลังก็คือเลขเกี่ยวกับ พี่น้องของคุณครับเลขเกี่ยวกับการติดต่อการสื่อสารของคุณเลขท้ายเบอร์โทรของคุณนะครับหรือเลขแปดนะครับเลขแปด แล้วก็ดาวตัวตนดาววาสนาช่วงนี้ยังเข้มแข็งนะครับแล้วก็มีดาวตามมาหมดนะก็จะมีหนึ่ง สาม แปดคือเลขนำโชคของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังครับ ในเดือนนี้ครับหากชาวธนูต้องการเสริมดวงด้านโชคลาภครึ่งเดือนแรกควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบบาทเลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับ ส่วนครึ่งเดือนหลังครับเสริมดวงชะตาให้ปังๆรวยๆยิ่งขึ้นกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางป่าเลไลครับทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบสองบาทเลขกำลังของดาว ราหูนะครับเมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมขอขมาลาโทษยกพื้นระดับชะตาชีวิตให้คุณสูงขึ้นดวงโชคลาภก้อนใหญ่ดวงเศรษฐีคนใหม่เป็นของคุณครับ ลัคนาราศีธนูเช็คดวงความรักกันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีหกเก้านะครับชาวธนูในเดือนนี้มีเกณฑ์ย้ายราศีของดาวพระอังคารนะเรื่องของความหวานการเติมเต็มความรักความสัมพันธ์นะครับสำหรับชาวธนูโดยพื้นชะตาช่วงเวลานี้นะความรักใครที่มีแฟนคนรักอยู่แล้วภาพรวมกว้างๆคือความรักยังคงนิ่งๆนะก็ไม่ได้ เราไม่ได้เสียหายอะไรนะครับยังประคับประคองต่อกันได้แล้วก็ดาว ในดาววาสนาอยู่ในเรือนปัตตนินะแปลว่ายังใส่ใจกันดีนะครับแล้วก็ ตำแหน่งโดยรวมไม่ได้มีปัญหาแล้วก็ช่วงการเติมเต็มความหวานอะไรกันก็ดูแลให้นิดนึงนิดนึงนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังครึ่งเดือนแรกโดยรวมถือว่าความรักดีและสนับสนุนกันดีโดยเฉพาะเรื่องของการทำมาหาเงินนะครับ หรือว่าใครประกอบสัมมาอาชีพธุรกิจการค้าการขายร่วมกันกับแฟนกับคนรักหรือว่าความรักดี นำพาซึ่ง โชคความก้าวหน้าความสำเร็จของธุรกิจกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่สถานะเป็นแฟนดูใจกันช่วงเวลานี้อาจจะยุ่งวุ่นวายกับงานนิดหนึ่งนะแต่ก็มองว่าความรักยังดียังเข้าใจกันดีนะครับส่วนคนที่ยังโสดเนี่ยช่วงครึ่งเดือนแรกนะวันที่หนึ่งถึงสิบสองก็แนะนำว่า บางคนอาจจะยุ่งกับงานนะครับก็ดูแลเรื่องเงินเป็นหลักไว้ก่อนนะเดี๋ยวดาวย้ายอีกครั้งก็ดูอีกครั้งหนึ่งนะช่วงครึ่งเดือนแรกก็พยายามดูดูคนเข้ามาได้นะคุยได้นะดูห่างๆไว้ก่อน ต่อมาครับครึ่งเดือนหลังนะตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นไปดาวพระอังคารย้ายนะมาเป็นตำแหน่งอยู่เรือนสหัชชะแล้วกับเข้มแข็งกับในตำแหน่งราหูก็ชัดเจนว่าจะ มีความรักที่ดีหวือหวายิ่งขึ้นนะใครมีแฟนคนรักอยู่แล้วเนี่ยเข้าใจกันดียิ่งขึ้นไม่ใช่ปัญหานะครับส่วนคนที่ยังโสดเนี่ยมีโอกาสดวงเปิดนะครับการพบเจอเนื้อคู่คู่ครองกับคนที่เรียกว่าธาตุเดียวกันก็แปลว่าค่อนข้างไปด้วยกันได้หรือว่านิสัยใจคอไลฟ์สไตล์คล้ายกันนะสื่อสารกันได้หรือว่าทำสัมพันธ์กับราหูก็มีโอกาสพบรักพบเจอกับคนที่มาทักมาทายจากโซเชียลมีเดียจากออนไลน์พบเจอกับชาวต่างชาติหรือว่าลูกครึ่งก็ได้นะแต่ด้วยตำแหน่งของราหูเกษตราธิบดีก็ชัดเจนว่า อาจจะพบเจอกับคนที่ค่อนข้างมีฐานะนิดนึงนะหรือว่าอาจจะ บางคนก็เปลี่ยนสถานะนะจากจากเพื่อนเป็นแฟนก็ได้นะเออสามารถดูใจกันได้ครับดาวแห่งเนื้อคู่ก็เปิดแล้วนะมีโอกาสฟังข่าวดีแล้วก็ ความสัมพันธ์ต่อยอดกันไปได้นะครับใช้เวลาพิสูจน์อีกครั้งครับ